สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำนะคะ พอดีมื้อนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกา วันเกิดอาอ้อยค่ะพี่น้อง หลานมาเซอร์ไพรส์เลิกงานมาไปเก็บร้าน ไปเก็บร้านขายของอาหน่อยนะคะ เบิ่งหน้าก็ยังบ่ล้าง ดึกดื่นเที่ยงคืนก็ซั่วสิแล้วเวียกแล้วงานค่ะพี่น้องอาอ้อยกับอาหน่อยนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยเลิกงานแล้วอาอ้อยก็ไปตลาดไปซื้อหมูมาเฮ็ดลาบหมูสู่หลานกินค่ะพี่น้อง เอ่อเพราะว่าช่วงนี้ทรัพย์จางเหลือเกินค่ะพี่น้อง ปกติวันเกิดอาอ้อยนี่อาอ้อยจะเลี้ยงเนื้อย่างหลานทุกปีนะคะ ปีนี้หลานก็ดีใจว่าวันเกิดป้าจะได้กินเนื้อย่างว่าซั่น ป้าก็เลยไปซื้อหมูมาลาบ เพราะว่าหมูลาบหมูมันหลายอยู่แล้วครอบครัวอาอ้อยครอบครัวใหญ่คือเฮ็ดเมนูเดียวคือลาบหมูกินกันหมดบ้านกับพี่น้องบัดนี้ก็เฮ็ดลาบหมูเสร็จเรียบร้อยอาอ้อยก็นั่งกินอยู่ห้องโถงนะคะกำลังกินอยู่พี่น้องเอ้ยกินทั้งผักทั้งมีติดฟันติดเหงือกไปทั่วทีปทั่วแดนละเฒ่ามาหลานก็เลยมาเซอร์ไพรส์ซื้ออั่นเค้กมาให้ป้าอ่าบีบีกับน้องปังกับน้องปอ น้องแมงปอค่ะ น้องโอปอบ่แม่นอันนั้นชื่ออาอ้อยจะเรียกคล้ายกันกับปังปอน น้องโอปอกับอ่าทอฟฟี่พากันไปออกเงินกันไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์อาอ้อยอาอ้อยก็นะหลานกินข้าวเรียบร้อยกันเมื่อเก่าเขาพาลุกหนีโปงงปางงางไปอาอ้อยก็นั่งกินอาหน่อยก็นั่งเสียบหมูเสียบเนื้อเพื่อที่จะไปขายอยู่ร้าน คุณยายก็นั่งเบิ่งโทรทัศน์หลานอ้วนๆน้องแบงค์มานั่งกินข้าวกับอาอ้อยก็บ่ใส่เสื้อเด้พี่น้องเพราะว่าบ่รู้บ่รู้เรื่องหยังจักอย่างก็นั่งกินกันแบบแบบชิลๆในครอบครัวจั่งซี้ครับอาอ้อยก็นั่งกินกินอันดีเจโจ้ก็ไปเอาผักมาให้อาอ้อยกินผักชีผักนั้นมาเอาก็กินกับลาบหมูอย่างแซ่บเลยหลานบัดปิดไฟเปิดอันปิดไฟถือเค้กเข้ามาจุดเทียนออกมาอาอ้อยนี่เทิงอันฟันอาอ้อยมีผักติดบ่นู่นนั่นนี่แหน่ว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบิ่งมืออาอ้อยเป็นแผลเป็นนะคะพี่น้องเดี๋ยวนี้ยังบ่หายดีค่ะยืนโดนยังบ่ได้ <coughs> อาอ้อยก็เลยยังบ่ได้ถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวถ้าเฮ็ดกับข้าวอาอ้อยก็สิยืนโดนนะพี่น้องยืนเฮ็ดโดนขาขานี่ขาข้างซ้ายนี่คืออุบัติเหตุข้างขวามันก็เลยรับน้ำหนักข้างซ้ายหลายเพราะว่าอาอ้อยต้อง ประคองย่างประคองย่างบัดนี้น้ำหนักมาลงข้างขวา พอน้ำหนักมาลงข้างขวาอาอ้อยนี่เข่าเสื่อมอยู่แล้ว มันก็เลยมีปัญหาคือต้องเลยปวดขาสองข้างค่ะพี่น้อง ปวดเข่าสองข้าง อาอ้อยต้องประคบร้อนประคบเย็นทุกคืนค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อจ้าเด้อบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่ายืนโดนบ่ได้ย่างดูก็ยังบ่ได้ แล้ววันที่สองธันวานี่หมอก็นัดเอ็กซเรย์เข่าอาอ้อยอีกรอบหนึ่งนะคะ มื้อนี้วันเกิดก็เลยมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังค่ะ บัดทีนี้ก็เบิ่งภาพเอาเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เว้าสู่ฟัง อ่า คิดถึงพ่อแม่พี่น้องก็จักสิเอาคลิปใดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง หลานก็เลยมาถ่ายเซอร์ไพรส์ให้อาอ้อยก็สิอ่าเอาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้แยงอาอ้อยไปนำกันเด้อจ้าเด้อ หลังจากหายไปเอ็กซเรย์วันที่สองธันวาว่ากระดูกมันโอเคบ่หรือจั่งใดอาอ้อยก็พยายามเฮ็ดคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อค่ะเด้ออย่าทิ้งอย่าขว้างอาอ้อยเด้อค่ะพี่น้องอาอ้อยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเบิ่งแยงอาอ้อยไปนำกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเบิ่งคลิปไปนำกันนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
เสื้อผ้าอย่างดีเลยถ่ายรูปกันเลย
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอถ่ายก่อนเดี๋ยวเพิ่งเป่า
ถ่ายอยู่ถ่ายเป็นคลิปก็มี
เอารูปด้วย
รูปก็มี
มีอยู่
สุขสันต์วันเกิดจ้า
เอ๊
อวยพรให้ป้าก่อนนะ